สวัสดีค่ะสำหรับเพจออมง่ายๆ สบายๆ by Air P.Nong นะคะ วันนี้เป็น episode ที่ สี่ แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อหลังจากที่เราได้รับคัดเลือกเป็น Air Hostess หรือ Steward เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบ้านเรานะคะ ก็คือต่างประเทศแล้วก็ในการบินในการใช้ชีวิตนะคะ อย่างมีความสุข แล้วก็ออมเงินนะคะ หลังจากที่มีเราเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น เราออมเงินยังไงนะคะ ให้เรามีชีวิตหลังจากเกษียณหรือว่าหลังจากสัญญาได้หมดลงเนี่ย เรายังมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนงานตามสถานการณ์ต่างๆ เช่นการแต่งงาน หรือว่าสัญญาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอะไรนะคะ ไลฟ์สไตล์เราก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ทีนี้พี่หน่งก็จะมาสาธิตง่ายๆ เรื่องการเสิร์ฟแชมเปญบน flight นะคะ เสิร์ฟไวน์และแชมเปญบน flight สมมุติว่าเราก็จะต้องมีการ training นะคะ training บนเครื่องพี่อันวันนี้นะคะ พี่หน่งสมมุติว่า sparkling wine ขวดนี้นะคะเป็นแชมเปญสมมุตินะคะ สมมุติสำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านไวน์และแชมเปญก็อาจจะไม่ออกมาบ่นว่าเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ย Prosecco ไม่ใช่แชมเปญนะคะ ไม่ใช่แชมเปญสมมุติว่าเป็นแชมเปญนะคะ ว่าเราเสิร์ฟอย่างไรนะคะเเราก็ต้องหันขวดออกนี่นะคะ แก้วไวน์เนี่ยแต่ละสายการบินจะไม่เหมือนกันนะคะ แก้วแชมเปญก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็เป็นเหมือนแก้วทิวลิปนะคะ อันนี้เป็นแก้วไวน์นะคะ ก็ก็จะมีลักษณะที่ใช้ในการในการให้การบริการหรือการเสิร์ฟเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะ โอเค อันนี้เป็นคริสตัลนะคะ แต่บนเครื่องอาจจะเป็นแก้วหรือเป็นอะไรเพื่อที่จะไม่ให้ก่อให้เกิด ลดต้นทุนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิด ความเสียหายต่างๆนะคะ เพราะว่าอาจจะแตกง่ายนะคะ อาจจะต้องใช้แก้วที่มีความเหนียวนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยนะคะ แต่ละสายการบินก็จะใช้ ไม่เหมือนกันนะคะ ใช้แก้วใช้ อุปกรณ์ต่างๆที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ บ้างเล็กน้อย นี่อันนี้เราพูดถึงการเสิร์ฟที่อยู่ใน business และ first class นะคะ โอเค อันนี้ก็แต่แต่ลักษณะการเสิร์ฟคล้ายคลึงกันนะคะ ลักษณะการเสิร์ฟคล้ายคลึงกัน พี่หนึ่งสาธิตง่ายๆก็คือสมมติอันนี้เป็นถาดที่เราใช้เสิร์ฟนะคะ แต่อันนี้คือสาธิตนะคะ ไม่ใช่ถาดบนเครื่องจริงนะคะ อันนี้สาธิตให้ดู แล้วก็อันนี้คือแก้วนะคะ ค่ะที่เราจะเสิร์ฟนะคะ เราก็จะต้องหันขวดออกไปด้านที่ผู้โดยสารนั่งนะคะ เอียงตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็เริ่มรินนะคะ รินเบาๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็ ปริมาณพอสมควรนะคะ ประมาณ two thirds สองในสามของแก้วนะคะ แล้วเราก็ twist แก้วเบาๆนะคะ twist ขอโทษค่ะ twist ขวดเบาๆ twist แก้วคงไม่ได้ทานแน่เลย ล้มหกกันเท่านั้นเลยนะคะ twist ขวดเบาๆนะคะ วางขวดลงไปที่ trolley นะคะ เราก็เสิร์ฟให้ผู้โดยสาร อันนี้หมายถึงถาดของผู้โดยสารซึ่งแทนโต๊ะของผู้โดยสารอยู่แล้วนะคะ ใน Business and First เนี่ยก็คือ แก้วจะวางอยู่บนโต๊ะของผู้โดยสารอยู่แล้วนะคะ วางบนโต๊ะของผู้โดยสารอยู่แล้ว พี่นงขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ เราก็จะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีอาหารมีอะไรของผู้โดยสารกับข้าวอาหารไอขนมนมเนยต่างๆนะคะ แล้วก็แก้วก็จะวางอยู่ลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่เราวางแก้วของผู้โดยสารแล้วเนี่ย สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ Please enjoy your drinks with your meals, sir, madam. Please enjoy your drinks with your meals, sir, madam นะคะ แล้วก็ยิ้มด้วยก่อนที่จะวางแก้วลงไปที่โต๊ะผู้โดยสารหรือเขาวางอยู่แล้วก็ก็บอกเขาว่า please enjoy your drinks and your meals with your meals นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าแชมเปญเนี่ย ที่สาเหตุที่เราต้อง twist ขวดเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้ไวน์นะคะหยดลงไปที่โต๊ะผู้โดยสารนะคะ เบาๆนะคะ twist เบาๆ ไม่ให้หยดลงไปที่โต๊ะผู้โดยสาร เพราะว่าการที่เราเสิร์ฟไวน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น red wine white wine แชมเปญอะไรต่างๆ นานาทั้งหลายเนี่ย ถ้าหยดลงไปบนโต๊ะผู้โดยสารเนี่ย ผู้โดยสารก็จะแบบใน business กับ first class เนี่ย ก็จะมีมาตรฐานในการเสิร์ฟค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะคะ เราก็จะลืมไม่ได้เลยว่า ความละเอียดอ่อนและความใส่ใจในการให้บริการนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้โดยสารก็อาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมมาทำหยดใส่โต๊ะเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็อาจจะไม่พูดนะคะ บางท่าน ก็เขาอาจจะ conservative เขาจะไม่พูด แต่เขาอาจจะเขียนนะคะ เขาอาจจะ ส่งอีเมลไปนะคะ บอกว่ามาตรฐานการเสิร์ฟ ไม่ได้มาตรฐานเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาไม่ happy เลยกับการให้บริการ คือเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเรานึกไม่ถึง เรานึกไม่ถึงว่า อ้าว เราไปทำอะไรให้เขา upset เออเราเรานึกไม่ถึง แต่จริงๆ รายละเอียดในการให้บริการมีมากมาย อันนี้เป็นแค่ข้อมูลเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้โดยสารตัดสินใจที่จะกลับมาบินกับเรา หรือไม่อยากกลับมาบินกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีใจให้บริการ ไม่ว่าสถานการณ์จะบีบบังคับแค่ไหน ไม่ว่า ผู้โดยสารจะแน่นขนาดไหนนะคะ ผู้โดยสารต้องการผู้โดยสาร demand ผู้โดยสารต้องการเสิร์ฟเร็วๆผู้โดยสารหิว เราก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกทางสีหน้าเราได้ว่า เออ เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะต้อง หายใจลึกๆนะคะ ไม่ต้องให้เขาเห็นนะคะ หายใจลึกๆ หายใจปกตินะคะ ในใจเราก็คิดว่า โอ้ยทำไมเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงอย่างนั้นได้ เราก็จะแบบ yes certainly I'll be with you in a short moment I'll be with you right back อย่างนี้ก็ได้นะคะ I will be with you shortly ได้ทั้งหมดเลยนะคะ Please wait a moment I'll come back with you very shortly คือพูดไปแล้วก็ยิ้มไปอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า อืม เขาไม่ลืมเรา แล้วก็อย่าลืมผู้โดยสารนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดกับเขาเสร็จแล้วเราก็ไปทำเสิร์ฟผู้โดยสารท่านอื่น คนที่รอก็ยังรอต่อไปนี่ไม่ได้นะคะ พยายามจำให้ได้ว่าผู้โดยสารท่านไหนขออะไร เขา request แตกต่างกันยังไง ใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รายละเอียดต้องจำให้ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างสายการบินที่พี่หน่งอยู่เนี่ยเป็นสายการบินยุโรปนะคะ เเวลาเรา return jacket หรือว่าสูทให้ผู้โดยสารนะคะ เราต้องจำชื่อผู้โดยสารให้ได้ด้วยว่าในแต่ละ seat เนี่ยผู้โดยสารชื่อ Mister Missus อะไรยังไงนะคะ สมมุติว่าพี่หนงเอาแจ็คเก็ตไปให้ผู้โดยสารแล้วเนี่ยเครื่องจะ disembark แล้วนะคะ เครื่อง landing แล้วเตรียมที่จะ disembark แล้วนะคะ เราก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตไปให้ผู้โดยสาร อันนี้แถมเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราเสิร์ฟแชมเปญ well อย่าลืมนะคะ เราต้องพูดว่า please enjoy your drink with your meal sir madam โอเคนะคะ ทีนี้เราเอาแจ็คเก็ตไปให้ผู้โดยสารใช่ไหมคะ หลังจากที่เครื่องจะเครื่องจะเครื่อง landing แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมผู้โดยสารเตรียมที่จะ disembark แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกว่าเออ this is your jacket Mister สมมุตินะคะ Mister um, Mister Robert Mister um, Schneider whatever นะคะ แล้วก็ um, um, I hope you have a lovely trips and um, thank you very much to join our flight with us today อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ความใส่ใจนะคะการการเก็บรายรายละเอียดของผู้โดยสารนะคะจำชื่อผู้โดยสารให้ได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก อย่างสายการบิน สิงคโปร์แอร์ไลน์อะไรหลาย ๆ ที่ที่เขามีชื่อเสียงติดอันดับ ต้น ๆ ของโลกเนี่ยเขาก็จำชื่อผู้โดยสารได้ ซึ่งการจำชื่อผู้โดยสารได้เนี่ยใน business ใน first class เนี่ยนะคะ ก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เราใส่ใจ ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เขาจำชื่อเราได้นึกออกไหมคะ คือเขาใส่ใจเขาให้ความสนใจเรา เราก็จะมีความรู้สึกว่า อืม ดีจังเลยอะ่ะ ดีจังเลยอะสายการบินนี้ฉันอยากกลับมาใช้บริการอีกนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็วันนี้เป็น episode ที่ สี่ นะคะสำหรับ follower ต่างๆนะคะ ที่สนใจอยากพี่นงอยากให้พูดเรื่องนี้ อยากให้พูดเรื่องนั้น เดี๋ยวจะมี episode ที่ ห้า เป็นเรื่องที่ฮอตมาก เราเชื่อว่าหลายๆคนอยากติดตาม นะคะ หลังจากที่เราพูดเรื่องบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอ เอ่อการปรับตัวให้เข้ากับ ประเทศต่างๆที่เราเดินทางการออมนะคะ การเสิร์ฟไวน์การ training การการเอ่อเป็น service on board แล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนพูดถึง Air Hostess กันเยอะมากๆเลยคือ เอ๊ะทำไม Air Hostess เนี่ย เปลี่ยนแฟนบ่อยจัง อืมใช่ไหมเอ๊ะทำไมความรักของเขาอะมันไม่ค่อยยั่งยืนเลย เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคเล็กๆนะคะ แล้วก็บอกถึง attitude ของ คนที่บินนะคะ นานๆเนี่ยเขาคิดยังไง และทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่า ความรักของเขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงได้ เขาไม่ได้ยึดติดกับ บุคคลบุคคลใดๆอะไรเงี้ยทำไม บางคนอาจจะมีรักที่มั่นคงถือว่าโชคดีนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลย แต่ถ้าบางคนอาจจะความรักเขาไม่ได้ยั่งยืน เนื่องจากความรักเขาไม่ได้มั่นคงเพียงพอนะคะ ต่างคนก็ต่างห่างกันนะคะ ไปกันคนละที่ไปคนละทาง ความห่างไกลทำให้ความรู้สึกรักมันก็ห่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำยังไง หรือเพราะอะไร ทำไม Air Hostess เนี่ย popular จังเลย ทำไมมีแต่หนุ่มๆมาจีบเยอะจังเลย เราก็จะมาพูดถึงใน episode ต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ follower นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่ามีคนเข้ามาชมค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ด้วยใจจริงนะคะ ก็อยากให้คนที่มีความฝันนะคะ น้องๆ สาวๆ หนุ่มๆ ทั้งหลายที่มีความฝันอยากเป็น Air Hostess นะคะ ก็ได้สมหวังนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยังไม่ปิดเลย <laughs>